สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนใบนี้สายด่วนชัยภูมิค่ะ เข้ามา3งวดแล้วค่ะ งวดนี้บนล่างให้เด่น8เด่น2ค่ะ2ตัว 8 3 0 2 9 2 8 1 กัน 0 4 0 6 ค่ะ ต่อมาแม่นมากค่ะ ให้เด่น3 2ตัว 3 1 3 2 3 3 6 3 7 3 8 3 ค่ะ ส่วนใบนี้มี 5 7 7 4 4 5 8 4 4 4 3ตัว 4 7 3 4 7 4 5 7 3 5 7 4 4 8 3 4 8 4 5 8 3 5 8 4 ค่ะ ต่อมาแอดเงินค่ะ3ตัว603 2ตัว9394ค่ะ ต่อมาแอดปลายฝันค่ะ3ตัว5 0 3 5 3 0 0 3 5 0 5 3 3 0 5 3 5 0 2ตัว 0 3 2 3 3 1 3 3 3 5 3 8 8 3 9 3 ค่ะ ต่อมาแอดศักดิ์ค่ะ ให้เด่น8เด่น6เด่น3 3ตัว8 6 3 2ตัว8 6 8 3 6 3 9 3 ค่ะ ต่อมาหวยไก่ป่างวดที่ผ่านมาเข้า96บนค่ะงวดนี้2ตัวบนล่างมี3 2 3 4 3 6 3 8 3ตัวมี9 8 3 2 7 5 9 0 8 1 5 3ค่ะ ต่อมาเอไลท์นามค่ะชุด3ตัวมี0 3 7 1 3 7 6 3 7ชุด2ตัวบนล่างมี0 3 0 7 1 3 1 7 3 7 6 3 6 7ค่ะ ต่อมาสายทหารค่ะให้วิ่ง4ค่ะ ต่อมาประกาศิตค่ะเข้ามา3งวดแล้วค่ะงวดนี้ให้เด่น2เด่น4เด่น7เด่น9 2ตัว2 4 2 5 2 9 7 4 7 5 7 9ค่ะ ต่อมาจำเนียรอ่อนนุช10เลขขายดีค่ะ มี5 9 7 9 1 5 4 9 9 2 8 7 3 5 2 3 4 2 3 0ค่ะ ส่วนในนี้ให้วิ่งลูดเด่น9ค่ะ2ตัว2 9 3 9 4 9 6 9 9 9ค่ะ ส่วนใบนี้2ตัวล่างให้เด่น2ค่ะ2ตัว5 2 6 2 7 2 8 2ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ